นี่พ่อต้งพ่อต้งอยู่ป่ะพ่อต้งพ่อต้งกับแม่ผู้อยู่ป่ะ หืม เห็นหน่อยจะเงยจะเงยอยู่นั่นสมชายเห็นไหมนั่นนะ เดี๋ยวพ่อจอดรถกันนะดูดิว่าสมชายอยากไปด้วย สมชายอยากไปด้วยเหรอ ฮะไหนดูที่ถึงบ้านเรายัง ดูที่ เอ๊จะเข้าบ้านเราแล้วเนี่ยไหนบ้านเราอยู่ไหนวะถึงบ้านเราหรือยังวะ หืม พอใจดูดิถึงบ้านเราหรือยังดูดิ โน่นน่ะดูที่ใครอยู่นั่นน่ะ หืม ใครอยู่ไหนดูดิฮะมองหาใคร มองหาเพื่อนเหรอ เพื่อนอยู่ไหนมั่งวะ หืม นี่ ไหนดูดิมีแมววะ ไหน ไหนดูดิพ่อต้งพ่อต้งอยู่ป่ะพ่อต้งพ่อต้งกับแม่ผู้อยู่ป่ะ หืม ฮะไหนเพื่อนทำอะไรอยู่เนี่ย เพื่อนทำอะไรอยู่ หืมไหนดูพ่อสมชายดิ พ่อสมชายกับพี่บิ๊กแบงค์อยู่ไหนวะ หืม ไหนพ่อสมชายกับพี่บิ๊กแบงค์อยู่ไหนเห็นเปล่า หืม เรียกดิ เรียกพ่อสมชายกับพี่บิ๊กแบงค์ดิอยู่ไหนวะพ่อสมชาย สมชายบิ๊กแบงค์อยู่ไหน <coughs> ไหนอยู่ไหนเห็นป่ะ ไหน สมชายกับบิ๊กแบงค์อยู่ไหนเห็นป่ะ เฮ้ยพ่อสมชายอยู่โน่นพ่อสมชายไม่ได้ไปด้วย พ่อสมชายไม่ได้ไปกับพอใจด้วย ฮะ ไหนดูนะ เอ้สมชายไม่ได้ไป พอใจไปตัวเดียววันนี้เฮ้ย สมชายอยากไปด้วยดิกดิกหางดิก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 อยู่นั่นน่ะฮะ สมชายบอกทำไมไม่ได้ไปด้วย ทำไมสมชายไม่ได้ไปด้วย ฮะแม่พอใจไปตัวเดียวทำไม รีบลงมานั่งเลยเหรอไหนทักทายพ่อสมชายดิ หืมกลัวไม่ได้ไปหรือไงรีบลงมานั่งเอ้ย กลัวพ่อสมชายเห็นหรือไงรีบมานั่งเนี่ย ฮะ ไหนอยู่ไหนพ่อสมชาย ไหนดูดิสมชายอยู่ไหนนู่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 นเห็นไหมนี่นี่นี่อยู่ไหน ใช่พอใจอยู่นี่ พอใจอยู่นี่ ไหนมันไหนไหนเห็นป่ะพอใจอยู่นี่ ไหนพี่บิ๊กอยู่ไหนพี่บิ๊กอ่ะ เรียกหาพี่บิ๊กดิพี่บิ๊กแบงค์อยู่ไหนพี่บิ๊กแบงค์โอ้หนูสมชายเห็นไหมสวัสดีครับสวัสดีครับโน้นอยากออกไปด้วย ฮะ พ่อสมชายสวัสดีครับมันอยู่นนอยากออกไปด้วย เสียใจด้วยนะ พอใจเอ้ย เสียใจด้วยนะแม่พอใจไปกลับมาแล้วไปส่งพี่ชิงกับพี่เค วันนี้แม่พ้นใจไปตัวเดียว พี่ชิงกับพี่เคไม่ได้ไปด้วย อืม พ่อสมชายเอ้ย ไม่ใช่พี่ชิงพี่เคไม่ได้ไปด้วยพ่อสมชายไม่ได้ไปด้วย แม่พอใจไปตัวเดียว ไปส่งตัวเดียว เอ๊ะไหนดูดิไหนพ่อสมชายอยู่ไหนเจ้าหัวดูดิ ไหนอยู่นี่อยู่นี่ ไหนดูดิไหนดูดิ โน่นอยู่โน่นอยู่ข้างล่างโน่นน่ะ อยากจะไปด้วยแล้วนะ ไปกลับมาแล้ว จอดรถหรือยัง จอดรถหรือยัง พอใจ ไปยังลงยังไปไป ไปเร็ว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 ไปไปไป ลงได้แล้วลงได้แล้ว เดี๋ยวพ่อจอดรถก่อนนะเดี๋ยวพ่อจอดรถก่อนนะ พ่อจอดรถก่อนนะ เฮ้ยหน่อยจะเงยจะเงยอยู่นะสมชายเห็นไหมนั่นนะ เดี๋ยวพ่อจอดรถก่อนนะ <laughs> ดูสมชายอยากไปด้วย สมชายอยากไปด้วยเหรอ ชายไม่ได้ไปด้วย ไปแล้วนะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสมชายก่อนบ๊ายบาย อืมอืมไป เออไปละถึงบ้านเราแล้วลงแล้วลูกไปละไปละโอเคนะเดี๋ยวพ่อจอดรถก่อนนะ